สวัสดีครับ
อันนี้รบกวนสอบถามก่อนพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อช่างบอลครับผม
ตอนนี้ก็คือพี่บอลมาแบบดูแลเรื่องเบาะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
อ๋อซึ่งเป็นเบาะของแบบ BM โดยเฉพาะเลยป่ะพี่
ใช่ครับเน้นเฉพาะ E30 อย่างเดียว
ที่พี่บอลมาวันนี้เนี่ยคือเบาะตัวเนี้ยมันมีปัญหายังไงอะพี่
มีปัญหาก็คือหนึ่งเรื่องโช้คนะครับโช้คมันเสียแล้วก็เวลาแบบปรับเอนอย่างเงี้ยมันจะหงายหลังแบบนี้
อ่า
ก็คืออาการโช้คเบาะมันเสีย นะครับเป็นส่วนใหญ่เป็นเกือบทุกคัน นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานมัน นานแล้วนะครับก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนใหม่เบาะตัวหนึ่งเนี่ยจะมีโช้คเบาะ4ต้น นะครับจะมีโช้คเบาะ4ต้นก็มีอีก2ตัวเนี่ยคือตัวพนักพิงตัวนี้ อันนี้คือ2ตัวที่พัง อีก2ตัวนะครับมันจะอยู่ตรงนี้กดตรงนี้ลงถ้ามันกดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งขึ้นอย่างนี้ ถ้าไม่เด้งขึ้นเนี่ยก็คือพังแล้ว เห็นไหม
อ๋อ
นี่ก็คืออีก2ตัวกลายเป็น4ตัวนะครับอันนี้ก็คือพังแล้วเพราะว่าโช้คมันไม่เด้งกลับแล้วโช้ค มันเสื่อมแล้วมันเสียแล้วมันไม่มีแรงดันแล้ว เห็นไหมถ้าของแท้ถ้าของใช้งานได้ตัวเนี้ยมันจะไม่ลงเลยมันจะเด้งขึ้นแต่นี่คือมันเสียแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อ
ก็เสียเหมือนกัน ถ้าใช้งานได้มันจะไม่ หงายหลัง
อื
นะครับ
ม
แต่นี่คือเสียแต่ทำการเปลี่ยนใหม่
โอเค
แล้วก็จะเมนแนนตรงนี้ให้ฉีดน้ำมันน้ำยาให้เรียบร้อยมันจะได้ลื่นๆมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ ต้องค่อยๆไขออกมา อย่าให้น็อตร่วงลงไปเลยเชียว แล้วก็ตรงนี้ โครงเบาะ M10 อันนี้คือรุ่นแรกที่ออกมา มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันบางมันข้อแคก เห็นไหมมันจะเป็นอีกชุดอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้คือพนักพิง อันนี้คือโช้คพนักพิงนะครับมันเสียแล้วสองข้างเลย
อันนี้คือโช้คของพนักพิงใช่ไหมครับตัวบน
อันนี้คือโช้คพนักพิงอันใช่อันนี้คือตัวยกก้น
ตัวล่างอยู่ตรงนี้
ตัวล่างอยู่ตรงนี้ใช่อีกสองตัว
อีกสองตัว อืมซึ่ง
ถ้าตัวนี้เบิกศูนย์โช้คตัวนี้ จะอยู่ประมาณ 1,811 บาท
ต่อตัว
ต่อตัว
วันนี้ที่เราจะมาพบปะกับเขาก็คือ
ใช่ทำการเปลี่ยนโช้คตัวนี้ถ้าค่าของเดิมของโช้คตัวนี้ตัวล่าง มันจะอยู่ที่500 นิวตัน นะครับก็คือ500 นิวตันตัวนี้
ครับ
แต่ถ้ารุ่นใหม่ที่ซื้อมามันจะเป็น600 นิวตันมันจะเด้งดีกว่า
อ่า
แล้วก็พนักพิงตัวนี้ของเดิมมันจะอยู่ที่350แต่เราก็เปลี่ยนให้มันเยอะขึ้นมันจะได้ดีดดีกว่า แล้วมันการใช้งานจะยืดได้อีกเยอะ ลูกค้าชอบไปตีราคาว่ามันแพง ลูกค้าไปโดนของมือสองเขาบอกว่าใช้ได้ แต่พอมาถึงผมพัง ก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดี ราคามันต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าซื้อของใหม่ดีกว่าพี่แนะนำให้ลูกค้าซื้อของใหม่ดีกว่า อันนี้คือของเสีย
อันนี้คือเสียใช่ไหมพี่
ใช่ของเสียก็กดลงนี้นี่ของมือหนึ่ง กดนะเนี่ยสองมือเลยอ่ะ เนี่ย
อืม
ก็ไม่ลง ทำการฉีด ก่อนใส่โช้คทุกครั้งต้องทำให้ลูกค้า มันจะได้ทำแค่รอบเดียวจบ ถ้าไม่แล้วเนี่ยมันจะฝืดถ้าอันนี้จะลื่นเลย นะ อันนี้แขว่งไปแต่อันเนี้ย ไม่ค่อยไป
อ่า
เลยต้องทำการให้มันฉีดให้มันลื่นเพื่อเวลาใส่โช้คไปแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ขัด
อืม
ใช่ไหม ตอนแรกฝืดลื่นไม่ไปเลย นี่ก็ ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือของที่เราเปลี่ยนแล้วเห็นไหม เปลี่ยนแล้ว
แป๊บนึงนะพี่
นี่คือของเก่านี่คือของที่เราเปลี่ยนเรียบร้อย นี่คือของเก่าที่พังแล้ว เราก็จะมา maintenance ตัวรางเบาะให้ลูกค้า มันจะได้เวลาสไลด์ขึ้นสไลด์ลงมันจะได้แบบว่าคล่องตัวหน่อย M10 มันเป็นรถมันเป็นเบาะรุ่นเก่าก่อนที่จะเป็น M40 ขามันจะบางกว่านี้แล้วมันจะคอกแคกคอกแคก
อืม
แต่ถ้าของ M40 จะใหญ่หนาแล้วก็จะแข็งแรงกว่า
อืม ก็คือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็มีปัญหาเรื่องของไอเสียงคอแคกคอแคกนี้ด้วย
ใช่
ปัญหามันคือจากตัวนี้นี่เอง
ใช่ครับตัวนี้แหละ มันบางแล้วบางทีคนนั่งตัวใหญ่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นของ M40 อีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็น ขาใหญ่กว่านี้
อ๋อ
เห็นไหม เมื่อกี้มันเอกทองป่ะ
อ่า
เห็นไหม กลับมาใช้งานได้หมดเลยไหม มันก็จะเด้งแบบนี้
แค่เปลี่ยน
ข้างล่างเราจะรู้ได้ต่อเมื่อเราไปยึดกระถาน รถก่อน
พี่บอลตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราทำการเปลี่ยนโช้คเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีคะแนนเรื่องรางเบาะกับ บานพับฉีดโซนเหล็กให้มันลื่น
อืม
ครับก็มีคะแนนบอกให้ใหม่
สรุปแล้ว ความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้างพี่
ลองดูครับเมื่อกี้เราไงมันลื่นเลยใช่ไหม แต่ตอนนี้ของใหม่ที่เราเปลี่ยนไป
ก็คือเมื่อกี้พอเราแบบโยกปุ๊บมันไหลลงไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่แต่ทีนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้
ก็คือมันเป็นโช้คที่มันเด้งกลับขึ้นมา
ใช่จะเด้งกลับขึ้นมาเอง นี่คือเราการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ส่วนตัวล่างเนี่ยเราต้องนั่งก่อนถึงจะรู้ว่ามันเด้งไม่เด้ง
โอเคลองเลยไหมพี่
ใช่ ลองดูก็ได้ครับ กดลงไป คือลงแล้ว
ครับ
แล้วถ้าใช้ได้จะเป็นอย่างนี้ มันจะเด้งขึ้น
อ๋อคือมันเด้งกลับขึ้นมา
ใช่มันจะเด้งกลับขึ้นมาแบบนี้
นี่ขอขอบคุณพี่บอลมากๆเลยวันนี้ที่มา ทำให้แล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะพี่นะ
ได้ครับผม
ยังไงรบกวนพี่บอลฝากเพจฝากแบบร้านตัวเองนิดนึงพี่
ได้ก็เพจก็ชื่อ Ball Modify Shop นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็เบอร์ ID Line ก็อันเดียวกันชื่อเดียวกับเฟซเลย นะครับแล้วก็เบอร์โทร 064-9322280 ครับ